หมู่บ้านหนองขามเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่สงบสุข ล้อมรอบด้วยทุ่งนาและภูเขาอันเขียวขจี ผู้คนในหมู่บ้านใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำไร่ ทำนา และค้าขายเล็กๆน้อยๆในตลาดประจำหมู่บ้าน แต่สำหรับนวลสาวอบวัย ยี่สิบแปด ปีที่เป็นลูกสาวคนเดียวของยายขาบ แม่ค้าขนมหวานในตลาดหนองขาม ความสงบสุขที่ว่านั้นมักจะถูกบดบังด้วยคำพูดเสียดสี และสายตาที่มองเธอด้วยความเย้ยหยัน นวลไม่ได้รู้สึกเสียใจง่ายๆ เธอเป็นหญิงที่มีหัวใจเข้มแข็ง รอยยิ้มของเธอมักเป็นสิ่งที่ใครหลายคนในตลาดจำได้ดี เพราะแม้จะมีเสียงนินทาเกี่ยวกับรูปร่างของเธอ แต่เธอไม่เคยตอบโต้กลับ เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ช่วยยายขาบทำขนมไทย เช่นขนมตาล ข้าวเหนียวหน้ากระฉีก และทองหยิบทองหยอด ยายขาบเคยพูดเสมอว่า นวลเอ้ยคนเราถ้าคิดดีทำดีสักวันเขาจะเห็นเอง แม้ว่าคำสอนของยายจะปลอบใจเธอได้ แต่ลึกๆในใจของนวล เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังติดอยู่ในกรอบที่คนในหมู่บ้านวางไว้ให้เสมอ หญิงอ้วนที่ไม่มีทางเปลี่ยนแปลง เธอคิดในใจว่า ทำไมคนถึงตัดสินกันเพียงแค่รูปลักษณ์ ความฝันลึกๆของนวลคือการมีชีวิตที่แตกต่างออกไป เธออยากเป็นคนที่คนมองด้วยความชื่นชม แต่ไม่ใช่เพราะเธอผอมลงหรือสวยขึ้น เธออยากเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาของผู้อื่น โดยที่ยังคงเป็นตัวเอง วันหนึ่งขณะที่นวลกำลังช่วยยายขาบขายขนมในตลาด ชายหนุ่มคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เด่นชัย เป็นชายหนุ่มที่ย้ายมาจากอำเภอใกล้เคียง เพื่อเปิดฟาร์มเล็กๆ เขามาซื้อขนมของยายขาบพร้อมรอยยิ้มสดใสที่ทำให้นวลรู้สึกแปลกใจ ขนมตาลนี่หวานนุ่มดีนะครับใครเป็นคนทำเหรอครับ เด่นชัยถาม นวลเป็นคนทำเองจ้า ยายขาบตอบด้วยความภาคภูมิใจ ก่อนจะหันไปยิ้มให้หลานสาวที่กำลังยืนเก้เก้กังกังอยู่หลังแผงขาย นวลมองชายหนุ่มด้วยความประหลาดใจ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนชื่นชมในสิ่งที่เธอทำ มากกว่าการจ้องมองที่รูปร่างของเธอ เด่นชัยยังคงพูดคุยอย่างเป็นกันเอง ทำให้นวลเริ่มรู้สึกว่าบางทีไม่ใช่ทุกคนในโลกนี้จะตัดสินเธอจากภายนอก หลังจากวันนั้นเด่นชัยมักจะแวะมาที่แผงขนมของยายขาบเป็นประจำ เขาไม่ได้ซื้อขนมเพียงเพื่อกินเท่านั้น แต่ยังถามไถ่สารทุกสุขดิบของนวล และยายขาบอย่างใส่ใจ สิ่งนี้ทำให้นวลเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมฉันถึงไม่กล้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้าง วันหนึ่งมีงานประจำปีของหมู่บ้านจัดขึ้น เป็นเทศกาลที่ทุกคนรอคอย เพราะมีกิจกรรมสนุกสนานมากมาย รวมถึงการประกวด สาวงามบ้านดอน ซึ่งเป็นเวทีที่รวบรวมสาวสวยจากทุกหมู่บ้านใกล้เคียงมาชิงรางวัลใหญ่ นวลไม่เคยสนใจการประกวดนี้มาก่อน เพราะเธอรู้ดีว่ามาตรฐานความงามในหมู่บ้านไม่เคยมีที่สำหรับคนอย่างเธอ แต่ปีนี้เธอเริ่มมีความคิดแปลกใหม่ผุดขึ้นมาในใจ ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์เหมือนคนอื่นบ้าง นี่เป็นคำถามที่ทำให้นวลเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางที่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงภายนอก แต่เป็นการค้นหาความหมายที่แท้จริงของความงามและคุณค่าในตัวเธอเอง หลังจากงานประจำปีของหมู่บ้านผ่านพ้นไป นวลก็กลับมานั่งคิดทบทวนชีวิตในค่ำคืนที่เงียบสงัด แสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างกระทบกับใบหน้าของเธอ สะท้อนความคิดที่หมุนวนอยู่ในหัวเธอมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก แม้จะเห็นรูปร่างที่อวบอ้วนแต่ในสายตาของเธอกลับเต็มไปด้วยคำถาม ถ้าฉันเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองชีวิตฉันจะดีขึ้นไหม คำถามนั้นไม่ใช่เพียงแค่เกี่ยวกับรูปร่างหรือความสวยงามภายนอก แต่มันคือความต้องการที่จะพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเธอ สามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คนอื่นคิด วันรุ่งขึ้น นวลเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆ เธอตื่นเช้ากว่าเดิมหันมาชงน้ำสมุนไพรแทนกาแฟหวานๆที่เธอเคยดื่มเป็นประจำ หลังจากนั้นเธอก็ออกไปเดินรอบหมู่บ้านเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เสียงนกร้องและลมเย็นที่พัดผ่านใบหน้าทำให้เธอรู้สึกสดชื่นขึ้นอย่างประหลาด นวลตื่นมาวิ่งแต่เช้าเลยเหรอ เสียงลุงปานชาวบ้านที่มักตื่นเช้าไปทำไร่ทักเธอด้วยน้ำเสียงขี้เล่น ค่ะลุงฉันอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้าง นวลตอบพร้อมรอยยิ้ม แม้จะรู้สึกเขินเล็กน้อยแต่คำพูดนั้นก็ทำให้เธอเริ่มมั่นใจในสิ่งที่ทำ ตลอดสองสัปดาห์แรกการเดินและปรับอาหารเริ่มกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน แม้ว่าบางวันจะเหนื่อยจนแทบลุกไม่ขึ้นหรือถูกคนในหมู่บ้านแซวว่า วิ่งไปเถอะยังไงก็ไม่ผอมทันปีนี้หรอก แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้เธอรู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องง่าย ในระหว่างนั้นเด่นชัยยังคงมาที่แผงขนมของยายขาบเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เขาสังเกตเห็นบางอย่างที่เปลี่ยนไปในตัวนวล นวลดูสดใสขึ้นนะช่วงนี้ออกกำลังกายเหรอ เด่นชัยถามด้วยความสนใจ ใช่ค่ะฉันแค่ลองเปลี่ยนชีวิตตัวเองดู นวลตอบด้วยความสุภาพ แต่ในใจกลับรู้สึกดีที่มีคนสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเธอ เด่นชัยไม่ได้แค่ชื่นชม แต่เขายังเสนอที่จะช่วยเธอด้วย ถ้านวลอยากลองทำอะไรใหม่ๆ ฉันมีพื้นที่ในฟาร์มที่เหมาะจะวิ่งออกกำลังกายนะ มีต้นไม้ร่มรื่นวิวก็สวย นวลลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบตกลงด้วยความเกรงใจ เธอเริ่มไปที่ฟาร์มของเด่นชัยในทุกเย็นเพื่อออกกำลังกาย เด่นชัยไม่ได้แค่เป็นเพื่อนร่วมทาง แต่เขายังให้กำลังใจเธอทุกครั้งที่เธอรู้สึกท้อ ความสำเร็จไม่ได้วัดจากเวลาที่เร็วที่สุด แต่มันวัดจากการที่เราไม่หยุดพยายาม เขาพูดประโยคนี้กับเธอในวันที่เธอเหนื่อยจนอยากเลิก เมื่อเวลาผ่านไปสามเดือนผลลัพธ์เริ่มปรากฏ ไม่ใช่แค่เพียงรูปร่างของนวลที่กระชับขึ้น แต่จิตใจของเธอก็แข็งแกร่งขึ้นด้วย เธอเริ่มรู้สึกถึงพลังในตัวเองที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน แต่ชีวิตของนวลไม่ได้มีแค่ความพยายามและกำลังใจ เธอยังต้องเผชิญกับคำพูดเสียดสีจากคนรอบข้างอยู่เสมอ ลดไปก็เท่านั้นแหละเดี๋ยวก็กินกลับมาเหมือนเดิม เสียงซุบซิบนินทาเหล่านี้ยังคงวงเวียนอยู่รอบตัวเธอ แม้จะเจ็บปวดแต่นวลเลือกที่จะเงียบเธอไม่ได้ต้องการพิสูจน์ให้คนอื่นเห็น แต่เธอต้องการพิสูจน์ให้ตัวเองเชื่อว่าชีวิตของเธอมีค่ามากกว่าคำพูดของใคร และในที่สุดการเดินทางของนวลไม่ได้หยุดอยู่แค่การเปลี่ยนแปลงภายนอก แต่เธอกำลังเริ่มต้นการค้นหาคุณค่าและความหมายที่แท้จริงในชีวิต ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่รูปร่างหน้าตา แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงจิตใจให้เข้มแข็งและมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม เสียงนกร้องรับอรุณดังขึ้นเมื่อแสงแรกของวันสาดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่าง นวลเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความกระฉับกระเฉงกว่าที่เคย เธอเดินออกจากบ้านพร้อมรอยยิ้มและความตั้งใจเต็มเปี่ยม วันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับเธอ เพราะยายขาบได้มอบหมาย ให้นวลดูแลการขายขนมในตลาดเพียงลำพัง นวลหลานโตขึ้นแล้ว ยายอยากให้หลานลองรับผิดชอบงานเองดูบ้าง ยายขาบพูดพร้อมรอยยิ้มก่อนจะยื่นกระบุงขนมให้ ตลาดเช้าวันนั้นคึกคักไปด้วยผู้คน เสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าสร้างบรรยากาศที่มีชีวิตชีวา นวลจัดแผงขายขนมอย่างตั้งใจ เธออยากพิสูจน์ว่าตัวเองสามารถทำได้ ขณะที่เธอกำลังจัดทองหยิบใส่กล่อง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง ขายขนมให้ผมหน่อยครับ นวลหันไปพบเด่นชัยที่ยืนยิ้มให้เธอเหมือนเคย แต่วันนี้เขาดูรีบร้อนกว่าปกติ คุณเด่นชัยวันนี้มาซื้ออะไรเหรอคะ นวลถามด้วยความสุภาพ วันนี้ผมจะไปส่งของที่ตัวเมือง เลยแวะมาซื้อขนมติดไปด้วย เขาพูดก่อนจะมองไปยังแผงขนม ที่จัดไว้อย่างเรียบร้อย เอาขนมตาล กับข้าวเหนียวหน้ากระฉีก สักสิบกล่องนะครับ ผมมีประชุมใหญ่ตอนบ่าย เลยอยากเลี้ยงขนมคนที่บริษัทด้วย คำพูดนั้นทำให้นวลรู้สึกตื่นเต้น เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ขนมของเธอจะถูกนำไปให้คนอื่นชิมนอกหมู่บ้าน เธอตั้งใจจัดขนมอย่างพิถีพิถันพร้อมทั้งผูกริบบิ้นเล็กๆ บนกล่องเพื่อเพิ่มความน่ารัก ขนมของนวลต้องอร่อยแน่ๆผมมั่นใจ เด่นชัยพูดพร้อมรอยยิ้มก่อนจะขอตัวออกไป ในช่วงบ่ายนวลได้รับข่าวดีที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรง เด่นชัยกลับมาที่ตลาดพร้อมกับบอกว่า ขนมของเธอได้รับคำชื่นชมจากคนในบริษัท ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขนมมีรสชาติหวานกำลังดี และมีเอกลักษณ์ นวลคุณทำได้ดีมากเลยนะผมว่าเราน่าจะลองส่งขนมไปขายในตัวเมืองบ้าง คุณว่าไง เด่นชัยเสนอไอเดียที่ทำให้ นวลรู้สึกทั้งตื่นเต้นและประหม่า จริงเหรอคะ แต่ฉันกลัวว่าขนมของฉันอาจจะยังไม่ดีพอ เธอพูดด้วยความไม่มั่นใจ ไม่ลองก็ไม่รู้คุณมีฝีมือและความตั้งใจ นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด คำพูดของเด่นชัยกระตุ้นให้นวลกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆ เธอเริ่มวางแผนว่าจะขยายตลาดขนมของเธอ โดยเริ่มต้นจากการพัฒนาสูตรขนมใหม่ๆ และปรับปรุงการจัดบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัยมากขึ้น แม้จะมีความหวังใหม่แต่เส้นทางไม่ได้ราบรื่นเสมอไป เสียงวิจารณ์จากชาวบ้านบางส่วนยังคงดังอยู่รอบตัวเธอ ขนมของคนอ้วนอย่างนวลใครจะอยากซื้อไปกินกัน เสียงนินทาจากกลุ่มแม่ค้าข้างๆทำให้เธอแอบเสียใจ แม้จะพยายามไม่สนใจ แต่คำพูดเหล่านั้นก็ยังตามหลอกหลอนในความคิดของเธอ ยายขาบที่เห็นหลานสาวเริ่มมีท่าทีเงียบลง จึงเข้ามาปลอบใจนวลเอ้ยคนที่เขาพูดแบบนั้น ก็เพราะเขาอิจฉาที่หลานกำลังก้าวหน้าไปไกลกว่าที่เขาคิดจำไว้นะ เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับทุกคนแค่ทำในสิ่งที่เรารักให้ดีที่สุดก็พอ คำพูดของยายขาบเป็นเหมือนเชื้อไฟที่เติมเต็มกำลังใจในตัวนวล เธอเริ่มมองเห็นว่า อุปสรรค และเสียงวิจารณ์เป็นเพียงบททดสอบที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต หลังจากนั้น นวลตัดสินใจใช้เงินเก็บส่วนหนึ่งในการลงทุนกับธุรกิจขนมของเธอ เธอไปซื้อวัตถุดิบที่มีคุณภาพจากตลาดในตัวเมือง พร้อมทั้งเรียนรู้การทำขนมชนิดใหม่จากตำราและวิดีโอออนไลน์ ไม่นานหลังจากนั้น ขนมไทยของนวลก็กลายเป็นที่รู้จักในตัวเมือง คนเริ่มพูดถึงรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ และความใส่ใจในรายละเอียดของเธอ เด่นชัยที่เห็นความสำเร็จของนวลก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างภูมิใจ เขาเป็นแรงสนับสนุนสำคัญที่ช่วยผลักดันให้เธอก้าวไปข้างหน้า นวลคุณเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเลยนะ เด่นชัยพูดขณะที่พวกเขากำลังนั่งคุยกันที่ฟาร์ม ฉันยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะแค่เริ่มต้นเท่านั้น นวลตอบพร้อมรอยยิ้ม แต่ในใจของเธอ เธอรู้ดีว่าการเดินทางของเธอครั้งนี้ไม่ใช่แค่การสร้างธุรกิจ แต่มันคือการพิสูจน์ให้ตัวเองและโลกเห็นว่า ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ แต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและความพยายามที่ไม่สิ้นสุด